สวัสดีตอนเช้าๆที่ศรีสะเกษบ้านของอุ๋งอิ๋งอยู่คือเก่าด้วยจ้า ตอนนี้เรามาพบเจอกันที่ช่องน้องแก้มปนัดดา ลำเพลิน Official ตอนนี้เราก็มา ร่วม บุญและก็แห่กฐินไปวัดกัน
นี่เครื่องเสียง
อันนี้
อ๋ออันตอนแรกว่าสิเอารถแห่ละ แต่ปนี้อุ๋งอิ๋งอ่ะมักกองยาวก็เลยได้เปลี่ยนเป็นกองยาวแทน นี่อุปกรณ์
นี่ ม้วนกบเนี่ย
นี่
ดังเติบแล้วล่ะกองยาว
ก็ไปตั้งข้างหน้าติ
โอ้
รถหนา
พ่อเจอฝากเฮ็ดบุญน้ำ200อันบ่ โอเคหนูเอาไปร่วมบุญกัน
รถคู่ผึ่งถือว่าบางเดือน
บ่แม่น
แม่นพึ่งมันกลับบ้านแล้วกลับมหาสารคาม ไปก็หาหมองจอดรถ ประวัติอยู่ข้างหน้าพ่อก็ไปจอดข้างหน้าก็ได้
เจอหน้า
หรือจอดให้พวกหนูลงก่อนก็ได้ นี่ไปเฮ็ดบุญ
ตายตายไม่มองหลบเลยว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาอีหนูลงก่อนมา เอาดอกบัวมาพ่อ
ลงลง
โอเค มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ ดอกบัวมา ไปค่ะ มาเด้อแม่เด้อมา
หยิบไปซะ
เออ เอาอันนี้ออกกันไหมนะบางงาน
ไปเด็ดของ รถแม่ อันนี้จ้า
สวัสดีค่ะ นี่เราได้ดอกบัว มาปักแจกัน ไปเลยย่างเข้ามาย่างเข้ามา ถือดีๆถือดี
โอ้ยไอ้หนูก็ใส่สีนี้ผู้เดียว
ๆบ่เป็นหยัง สีขาละเมิดกระถิน ไปนี่ โอ้พระเอกหุ่นรถแห่กองกฐินมาเพียบแล้ว
บ้างหนูถือขนมมา
โอ้จะถือมาอย่างดอก
ซื้อมากินเลยล่ะ เอาดอกบัวมาให้
เอาบัวมาใส่แจกันน้ำค่ะ ใส่พานเลยแมันบอก แม่ ตัดขาอันใส่พานหน่อยแน่เนี่ย
อันไหนคะ
ใส่พาน
ใส่พาน เพิ่นเอามาโฮมน้
ไม่แม่ก็เอาขาออกให้หน่อยขามันยาวเกินเดี๋ยวมันจะสูง หักขาให้หน่อยนี่ หักขาให้นะ เป็น ของน้องแก้มเมื่อวานเนี่ยอยู่ใส่
เขียนไม่รถ
เออเป็นของ
มันบ่ใช่อันเดียวกัน เพื่อนให้เขาเขียน
เอออ่า
ประกาศนะครับประกาศไปถึงพ่อลุงนะครับไอ้พ่อลุงเอารถขึ้นมาข้างเทิงนะครับ
เต้ยฝากมาโฮม กฐินน้ำ 200
เดี๋ยวเอามาใส่ของครับผม พ่อลุงเด้อครับ
เหรียญโปรยทาน โอ้ยจะกระถือมาอย่างน้ำดอก
ไปยัง เขาแจกเสื้ออยู่
หืม
เสื้อสีขาวอยู่ข้างใน
ไปไหม โอ้แม่นบ่ ไปเบิ้งจัน
ตาย บ่เหลือแล้ว
เออแก้มไอ้หนู ไปมา
ไปกินยังเลยบ่
<laughs>
แก้มน้องแก้ม
อีหนู
อะไรลูก
เสื้อค่ะ
ไอ้แม่เขาเอาเสื้อให้
อ๋อเสื้อให้น้องแก้มก่อน
เอาของฉันนี่ต้องไซส์ใหญ่เด้อแม่
โอ้ย
XXL เด้อ
แก้ม
เอา XL ก็ได้ค่ะแม่ XL ก็ได้ค่ะ
ไซส์ M มันหมดเลย L ก็ใส่ได้เนาะ
ได้อีหนูไปเปลี่ยนเสื้อไปป่ะ
เอา M หมด
เนี่ย L ตัวเท่าของพ่อใส่เนี่ย
ไปอีหนูค่ะเปลี่ยนห้องนะห้องน้ำอยู่นะ
เปลี่ยนอะไรอยู่
ตัวนี้ก็ได้เสื้อของพี่อิงแสกกฐิน
เปลี่ยนอะไรอยู่
พูดนั่นน่ะอยู่ห้องกับแม่แล้วนะ ไปค่ะ ตอนนี้คนก็เริ่มมาแล้ว คนก็เริ่มทยอยมาแล้วจ้า ตอนนี้ก็คนมา ทานอาหารกัน อ่ะเอาอีหนูถือกล้องเดี๋ยวแม่เปลี่ยน ขออนุญาตแม่เพิ่นเปลี่ยน
จ้า XL ค่ะ อันนี้ให้พ่อ
พ่อเหรอ พ่ออยู่ห้องนอก
ค่ะพ่อแม่ หนูเปลี่ยนเสื้อเสร็จแล้ว อะไรใส่สีชมพู แม่ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะหนูขออนุญาตไปคลิปก่อนนะคะแม่ขอบพระคุณทุกการรับชมจ้าสวัสดีค่ะ